วันนี้ที่ไร่มีแขกครับ นี่ ทั้งแขกทั้งพุทธคริสต์อิสลาม
ใช่ มีหมด
เมนูเด็ด
ที่ที่ไร
ผักเหลียง
อ๋อเด็ดจริงๆ
ผักเหลียง
เพิ่งไปเด็ดมา
เพิ่งไปเด็ด
ผักเหลียงสดๆจากต้น
อ๋อ
จากต้น
อันนี้ ซื้อแมคโคร
มีวันนี้
ปลูกเองไม่ได้
บางบางอย่างเราปลูกไม่ได้ก็ต้องซื้อ
นี่นี่ แขกมาวันนี้ก็มีมะละกอแขกดำด้วย
ใช่ อันนี้ของในสวน อันนี้ของใน
โอ้
เออ
สวน
มะนาว ลูกเบลเลอร์
มะละกอจากสวน
มีมีมะมะม่วงมะม่วงด้วย
ใช่
แบบแขกทำเองไง เราทำแบบโฮมสเตย์
อ๋อ อ่าฮะ
โฮมสเตย์ค่ะ
แขกทำเอง
เฮ้ยที่จริงโฮมสเตย์เขาเขาก็ทำให้แขกกินนะ
ฮะ
ทีนี้แขกอยากกินอะไรทำเอง
ใช่
อืม อ่า
ตรงนี้เต็มเลยนะ
นี่มันบรรยา
อยากเอาไอ้นู่น
บรรยากาศสงกรานต์ พี่ๆมาเที่ยวที่ไร่ นี่แค่นี้บรรยากาศ นี่เรามีไฟด้วย ปั๊บ นี่กางเต็นท์ครับ ไฟแคมป์ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวมีอะไรบ้างวันนี้
ที่ไอไอไอนี่ที่บ้านใช่ไหมน้องกุ้ง สเตนเลส
มีข้าวโพดด้วย ฮะ
อยู่ตรงเก้าอี้ตรงโต๊ะข้างหน้านู้นข้างหลัง
อันนี้เมนูอะไร
ทำหมูกระทะ
หมูกระทะ โอ้ดีน้ำจิ้มโหเหมือนน้ำจิ้มที่ร้านเลย
ใช่
มีกระเทียมมีพริกสด
ถูกต้อง
นี่อันนี้ผัก
เราจะย่างเลยไหมเรามีเตาย่างไหมนะ เตาถ่าน
นี่ย่างเห็น
อันนี้เชฟ
จะเอาเตาถ่านหรือเตาไฟฟ้า
ไม่ไม่ไม่ไอเตาถ่าน
อันนี้เชฟสามแม่ครัว เหมือนปลากระป๋องนะ ข้าวโพดทำอะไรย่าง
ข้าวโพดใส่ในนี่ไง
อันนี้มีอะไรเนี่ย
ใส่ในชาบู
โอ้มะม่วง
รู้ดูข้าวโพดแห้งเลยกุ้ง
อืม
เราจะว่างอ่ะ
อ๋อนี่นะ อืม
กรึบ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 
ตาจะว่าง
อ๋อมะละกอแขกดำ
นี่
นี่ผักเลี้ยงจากต้นสด
โอ้โห
ๆนี่ข้าวโพด
สวยงาม
อันนี้สั่งมา
อ่อนสวยใช่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเม็ดเม็ดมันเม็ดมันไอ้นี่ดีเนี่ยเนี่ย
ไม่นี่อ่อนอ่อนแบบกำลังอร่อยนะอย่างเงี้ยหวาน
เอออันนี้หวาน
อืม
ทะเลหยุดเล่นเกมก่อนลูกมาทำอะไรกินกันก่อน โอเค
น้องว่าน้องเทขยะหลายรอบแล้วเนี่ย
อืม เทขยะทั้งวัน ไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกทีตอนเย็นๆเดี๋ยวตั้งแคมป์เสร็จก่อน พาไปดูบรรยากาศ นี่วันนี้ที่ไร่มีแขกรับแขกครับรับแขก โอ้มีกางเต็นท์จะเสร็จแล้ว วันนี้มีหมูกระทะ ชาบูจิ้มจุ่ม
ลงโฆษณาเลย
อันนี้เป็นเป็นแคมป์แคมป์ที่สองของเรา แคมป์แรกเมื่อหลายปีก่อน <laughs> สามสี่ปีก่อน มีเพื่อนมาแคมป์กับศิลปิน แต่วันนี้มีแขกพิเศษ อ่า แคมปิ้งอันนี้น้องๆเดินทางมาจากเชียงใหม่ <laughs> อ๋ออ๋อสมุทรปราการ
แขกมาจากไหน สมุทรปราการ สมุทรปรากา รนี
โอ้มาไกลค่รับมาไกลที่นี่ระนอง ที่มากันครึ่งประเทศเลย
เดี๋ยว นานๆกลางหอบ
คือแขกต้องกางเอง
อันนี้เต็นท์แขกพามาเองนะครับของเรายังไม่มีเต็นท์
เนี่ย
นี่สวยงาม
โคตรตัวดึงแม่งโคตรเยอะ
นี่แหละมันได้บรรยากาศ
นี่น้ำไม่เข้าเต็นท์แน่นะ ไอตัวใหญ่สองตัวนี่หน้ากับหลัง
กันน้ำเข้าหรือกันน้ำออก
กันน้ำพอมันเข้าไปแล้วน้ำไม่ออกแล้ว
มันเป็นขอบอะไรขอบผ้าใบอ่ะ
ไม่มันข้างแคนวาส
อ๋อ โอ้โห กับแกล้มเพียบเลยข้าวทำหมูกระทงหมูกระทะ
สวัสดีค่ะ
อะไรไส้กรอก
ไส้กรอก
ถุงกี่บาท
สามสิบ
เอามาร้อยหนึ่ง
ได้ค่ะ เอาไปเลยสี่
พิชยาเธอดูที่นี่อะไร เธอดูหน้าบ้านเราเนี่ย
เฮ้ยป๊อบ
เธอเปิดกล้องสิ
ดึงตัวนี้
สวยเชีย
อืม
ไหนนะจ๊ะ
เก้าสิบเก้าสิบเอาเก้าสิบ
ตัวใหญ่หน้ากับหลัง
มันจะนอนเก้าเหรียญไหนทอนก่อน
ไปซื้อไปซื้อโตไปซื้อไปซื้อไปจ้างหาก็คือป้า
อะไรอ่ะ
ย ากันยุง
คืออะไรนะ
ยากันยุง
ยากันยุง
ซื้อน้ำโค้กมาด้วย
ซื้อมาเพิ่ม
อาหารเดียวกัน
น้ำแข็งมีอยู่ใช่ไหม
แม่
น้ำแข็งมี ใน
นอนกลางเต็นท์เลยเหรอ
ในนู่นมีอยู่ทุ่งนึงเอาซื้อมาอีกสัก
อ่าฮะ
หืม
ซองไหม
ใช่
เผื่อไว้
ใช่
มาอยู่ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขี้ร้องไง นี่บรรยากาศ เมื่อกี้น้องๆเขามาขายไส้กรอกให้ ป่ะ เดี๋ยวพบกันเย็นนี้ สนุกสนาน